มื้อนี้เอาปลามาแจกนะคะ แต่ว่าปลานี่คือว่าปลานอกน้ำนะคะ สิเอาไปให้เขาเฮ็ดปลาร้านะคะ แต่ถ้าบ่มีคนเอาก็บ่เป็นหยังนะคะ ทุกคน มาดามเมืองโพธิ์กะลงสระเพื่อสิได้มานะคะ ก็ยากอยู่นะคะ เพื่อสิล้างเพื่อสิหยังให้ แต่มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาแจกมาแบ่งปันนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็เอานะคะ โอ้ คนบ้านนี้อยู่บ่นี่ มายามใดก็บ่เคยพ้อจักเทื่อนะคะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ปลานะคะ มา โอ้ อยู่มานี่ โอ้โห โชคดีวันนี้ วันนี้โชคดีนะคะ เจอยายนุช ยายนุช เฮ็ดหยังอยู่ มาดามเมืองโพธิ์ก็มาเยี่ยมเพื่อนประจำเพื่อนแม่นะคะ ทุกคน ไม่อิดที่เสียไหน เอาอยู่ว่าปลา แม่น ปลาแต่ว่ามันเป็นปลานอกน้ำเด้ มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน เพื่อเจ้าสิเอาไว้ตากแห้ง เอาอยู่บ่
จักบาทนี่
บ่ได้จักบาทเนาะ ให้เฉยๆ เอาไปเลย อยากได้ส่ำใดเอาไปเลย เอาสิไปเฮ็ดปลาร้าก็ได้ เจ้าสิเฮ็ด เอาไว้เฮ็ดปลาร้านำก็ได้ เอาไว้ตากแห้งก็ได้ยาย
เออ ไว้ตาก
เออ ตากแห้งให้เลือกเอาเลย ฮะ แม่น แม่น มันหลาย ยังเก็บบ่เบิดเลยอยู่สระก็ได้ค่ะ เอาแนวใส่ เอาใส่รถยายเจ้า ฮะ ไป เออเนาะ นี่ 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 ว่าสิไปส่งอันยายคูณนำ เฮ้ย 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 วันนี้ นี่นะคะ ยายแก้วมันก็อยู่ผู้เดียวนะคะ ทุกคน มาดามเมืองโพธิ์กับมาหาเพื่อนประจำนะคะ โอ้ เฮ็ดหยังกินเด้
ต้มน้ำปลาแดกนะ
ต้มน้ำปลาแดก เออ เฮ็ดกับข้าว ต้มปลาแดกเนาะ
เออ
อ๋อ นี่เลือกเอา
ปลาแดกกิน อีเมืองบ่ได้เอาซะ
โอ้ เมื่อวานหนูเอาไปให้เขาเป็นกะละมังใหญ่อยู่ แม่นค่ะ เจ้าแบ่งกับยายคูณ
หม้อไหน
ฮะ
แบ่งให้ดูหม้อไหน
เอาไปให้ยายคูณครึ่งนึง ให้เจ้าครึ่งนึง แบ่งกันโลด เออ เนาะ เอาไว้ตากแห้งค่ะ ยายเพิ่นบ่ค่อยมีแนวกินปานใด
เออ มันค่อย
เออ เลือกกันเลยยาย เนาะ คนละครึ่ง โอเคค่ะ
ไป
เออ นะ ไหน เจ้าสิเฮ็ดหยังกิน
กูสิตากแดด
ตากแดดเนาะ เออ ฟ้าวตากยาย
ตาก ตาก
เออ เนาะ โอเคเนาะ
ปลาสระมึงแม่นบ่
แม่นค่ะ ปลาสระหนูค่ะ ปลอดภัยแน่นอน เลี้ยงไว้ยังบ่เคยกินเลย <laughs> โอเคนะยาย หนูไปก่อนเด้อ
เออ ไป
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเน่าก่อน เพื่อสิเก็บมาให้แห้งค่ะทุกคน โอเค ตากแห้งเฮ็ดปลาร้านำก็ได้ ไปแล้ว ไปแล้ว เมื่อหลังจังไปเยี่ยมเพิ่น เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวค่ะทุกคน มาดามโมโพก็มาหาเพิ่นประจำอยู่ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยพ้อเพิ่นดอก บ่ค่อยเจอ เพิ่นหาเลาะ ยาสลับบ้านๆ นะคะ โคตรสวย เอ้ย เฮ็ดอีหยังเฮ้ย เดี๋ยวไปก่อนนะ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกินผู้เดียวนะคะ ทุกคน เพิ่นอยู่ผู้เดียวนะคะ ลูกเต้าเพิ่นก็แยกมีครอบครัวกันเบิดแล้วค่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะ ไปเลย เดี๋ยวก่อนไปเน่านะคะ ไกลบ้านเราเป็นสาวโรงงาน สาวโรงงาน บ่ลงเนาะ เห็นบ่คะ บางอย่างนี่เฮานี่ คิดว่าบ่มีประโยชน์นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ พนักงานคือได้ลงมานี่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมา <laughs> บางอย่างที่เฮาคิดว่าบ่มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าพอเฮาเอาให้นี่ เขาก็เอานะคะ เพราะว่าหยัง ความที่บ้านเฮานะคะ ปลานี่ก็ตามห้วยหนองคลองบึงนี่ มันบ่ค่อยมีปานใดนะคะ บ้านมาดามโมโพนี่ ของกินหลายค่ะทุกคน หลายแฮง แต่ว่ามาดามเป็นคนบ่ค่อยกินหลายนะคะ ปลานี่ก็ประมาณ โอ้โห ถ้าไล่ๆ เบิ่งก็เกือบ 100 โตพุ้นนะคะ ที่มาดามเอาขึ้นมานะคะ พุ้นค่ะ เอาไปเฮือนพุ้นนะคะทุกคน และตากแห้งเฮ็ดปลาร้านะคะ โอ้ย ความอยากให้กิน ความอยากให้ผู้อื่นได้กินได้อยู่นะคะ พี่น้องเอ้ย เมื่อยเจ้าของก็ยอม งดใจเจ้าของคือกันนะ บางทีก็ได้นะคะ พยายามถามตัวเองแล้วก็ <laughs> พยายามว่า โอ้ย เซาเซา เมื่อย เมื่อย แต่ว่าใจอยากเฮ็ดค่ะ ใจอยากให้นะคะ หน้าหว่านนะคะเนี่ย รอฝนนะคะ ยังบ่ได้หว่านเลย ไถฮุบไว้ Yes, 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 oh, yes, yes. โอ้โห เบิ่งติละค่ะ นี่คือ น้ำนี่คือการหาปลานะคะ เนี่ยค่ะ ก็หาปลากินนะคะ แต่มาดามเมืองโพนี่ เอามาให้นะคะ มันนี่ ถึงแม้ปลาสิบ่ค่อยดีปานใดนะคะ แต่มาดามก็ให้ด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์นะคะ ตอนนี้เห็ดเริ่มออกนะคะ ทุกคน บ่จักว่าเบิดหรือยังนะคะ เพราะว่าฝนตกมื้อแรกนะ มื้อที่สองเห็ดออกเลยนะคะ ว่าสิเอาบักม่วงไปให้ยายเนี่ยบ่ได้เอามา มันฟ้าวแห้งนะคะทุกคน เอาไปมาก็เน่าอยู่มัน อุ้ย เน่าอยู่คู่นะคะ เมื่อกี้ล่ะ นั่งตึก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 ตลอดเลยเส้นทางเพิ่น อยู่ไปนะอยู่ไม่น่าปาดลืมอาหารน้องหมา ใจร้ายมากเลยเรา อันไม่มีกับข้าวให้เลย มีแต่ของคนมานี่ หมาปาดบ่มีกับข้าวให้หมาแม่เฮ็ดหยังกิน มาเวียเถอะ ฮะ ยังค่ะไอ้ ประเทศยัง เจ้าได้เฮ็ดบ่ เฮ็ดหนังบ่ ใส่มาเบิ่งว้ายค่อยลืมอาหารแหมใจร้ายมากเลย
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้หาแกงซะยังไอ้ เฮ้ยมีหยังนี่ปลาบ่ อู้ชะอมมาแต่ใด
ตู้
ฮะ แกงหน่อไม้นี่แกงใส่หยังบัดนี่
ลืมบิ
โอ้ได้ปลา มันนี่หนูมีปลาให้พร้อมเด้อมันนี่มาเอาพี่อาเด้
นี่
อ๋อน่าเพิ่นมันน่ะแกงใส่ปลาคอนะคะ เบิ่งเด้อไปคอนี่แหละปลาคอเพิ่นพี่น้องบ้านเฮาค่ะ นี่นะคะปลาแกงใส่ปลาคอ เตรียมตัวแกงแล้วบ่ อือหือใส่ละไฟเจ้า เฮ้ย ตีละตีละเอาเบีย มาเอาเถา ฮะ แม่นหืมโตโจ อายบ้าปลาเนี่ย ลาลาปราสนาว เสียเสีย ต้องใช้เสียงนะคะเพนอยู่พูนนะคะ ทุกคน ขออนุญาตใช้เสียงนะคะเฮ็ดจังใดข่อยลืมเลยนี่ข่อยฟ้าวแห้งฟ้าวแบบบ่คิดชีวิตเลยนี่ แล้วเป็นยังไงบ้านนี่ป้า ต้องกลับไปเอาอาหารน้องไม้นะคะนี่ พุ่นยายมาแบบหาแต่ มาแต่หาแนวกิน นี่ปลาเนี่ยไอ้คุณ นี่ เอามาให้ซื้อๆแต่ว่ามันเป็นปลานอกน้ำนะ ฮะ ปลาบ้านหนูนี่แหละ
แกงใส่หน่อไม้เนี่ยดูดิ
หนูสิฮะเดี๋ยวมันมีตัวที่ยัง
เหรอ
เพิ่งน็อกอ่ะ
เหรอเพิ่งนอกเหรอ
เพิ่งน็อกอ่ะ มันมีตัวเพิ่งน็อกอยู่ โอ้นี่
โอ้ไอ้ตัว
แต่ว่าพวกเฮาสิมานี่โอ้ยนี่ดินี่ตัวนี้ เพิ่งน็อกนี่เอาเลือกเอา ที่เลือกก็ให้
ให้ยาย
เอาเลือกเอา
บาตัวเพิ่ม
เอาตัวอื่นก็ได้นี่
นี่ไหนไหน เฮ้ย
ปลามันนอกน้ำ
มันนอกน้ำเหรอ
อืม
ไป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 
โอเค
ไปเลย
ที่เหลือให้นะครูเนาะ
อืม
โอเค นะ
ไปเลย
เออไว้เฮ็ดตากแห้งเพิ่นว่าไว้กินผู้เดียวเพิ่น ตามสบายเลยค่ะ สิได้นอนะคุณเนี่ย เดี๋ยวไปให้บ้านนี้ก่อน เอ้ย ไม่มีอาหารให้เลย โอ้ย มีหยังให้กินบ่นี่ มีหยังซื้อบ่แถวนี่ มีหยังขาย ว้ายเนาะ โอ้ยใจบ่ดีเลยไหมมาแล้วลืมนี่ไหม เพราะว่ามันแบบเฮาฟ้าวยังไวเลยนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าบ่ฟ้าวนี่ปลามันก็สิเน่าเนาะ มันก็สิเริ่มเสียนะบัดนี้เจ้าของก็จ้าวขนาดเลยค่ะปลูกบักม่วง สิได้สิได้คนนี่นะ ฮัลโหล มาก็เห็นคนอยู่เมื่อกี้นี้ แล้วนะฟ้าวนะ ข่อยย่านป่าเสีย หมอมาแต่ใดยาย
มาจะเลี้ยงงัว
ปอไปแต่เมื่อยแห้ง
งัวขนาดงัวไป
เจ้า กินข้าวกินน้ำยัง
ยัง
นั่นแหละมานี่ นี่ละนัวมาฝากแต่ว่าปลานอกน้ำได้ไอ้คูณเพิ่นกำลังแกงหน่อไม้อยู่ นี่นี่นี่ แต่ว่าลืมอาหารมา รู้สึกไม่ดีเลย อุ้ยหอมบักม่วงนี่ เอาไว้ตากแห้งเด้อ แบ่งให้ยายนุชหาเครื่องถังแล้วเหลือเจ้าบัดนี่ บอเมื่อวานเอาขึ้นมาทั้งหมดเป็นร้อยตัวผู้
เฮ้ยคุณน้อง
ปลานอกน้ำหมา ปลาซักไปเหรอยาย นี่เด้อเอาไปหมดเลย เอาบุยเจียได้ เอาไปตากแห้งค่ะ มาดามมาพัวไว้สองตัวเมื่อวานนะนอกนั้นแจกหมดเลย อะไรเลย
เซเซจุบเซจุบดีก็ตากเอง
ฮะ ตากแห้งเลยเนาะ กินได้อยู่มันมีอยู่นะ ตัวนี้ก็ได้บ่ได้เก็บ ตัวบ่เป็นตาก็ทิ่มแล้วเด้อ ให้ยายนุชไปเครื่องนึงเมื่อกี้นะจิก็ไอ้คู่อีกสองตัว เออ เพราะว่าสิทิ่มไปเสียดายเอ้ย
โอ้จีติโรอัน
ยอมเสียสละแลนมานี่
เช่นก็มีเจียงโจก็ได้ก็บุเจีย
เออใส่ไปแดกเฮ็ดไปแดกเนาะ
เออ บางทีก็
เฮ็ดไปแดกเลย
ตาเซจึงก็จิมัน
ผมมีเวลาลงไปเก็บอีกอันไปแล้วเอาเด้อมันเยอะอยู่นะ ประมาณ100ตัวประมาณ100ตัวน่ะได้อยู่
อันนั้นปั้นโดนหนัก
โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าต้นไม้จีเลยต้นไม้ล้มลงนะคะ ล้มลงอย่างก็อย่างสะ สุดท้าย มันก็เลยอย่างที่เห็น ดูมาหาน้องหมา เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน เจอ เลือกขนาดบ่ ลายขนาดบ่ยาย โอ้ย โอเคนะ กลับแล้วนะคะ เอาปลามาส่ง
จ้า
จ้าอยู่ดีไม่แห้ง
โชคดีนะจ๊ะ
ได้ค่ะได้บ๊ายบายค่ะ ไปกันนะลูกเดี๋ยวมาใหม่นะ
ไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคือกันค่ะ เห็นไหมคะ ปลาที่เราบอกว่าใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าชาวบ้านเฮาก็ กินนะคะ เห็ดนึ่งนี้ตากแห้งได้อยู่ค่ะสองในเห็ดปลาร้านะคะ มีสองอย่างนะคะ มาดามมาโพกัน เมื่อยอยู่ค่ะที่ว่าต้องเฮ็ด เพื่อสิเอาปลาขึ้นเนาะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดด้วยใจนะคะ ก็คือว่าอยากให้กินเนาะค่ะทุกคน คลิปนี้มาดามมงพูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมงโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ